โอ้ย วิ่ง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  โอ้ยมันเอียง สวัสดีครับวันนี้ลมแรงปกตินะ
สวัสดีค่ะ
ลมแรงมากๆโอเควันนี้เรามาทำตามคำขอ วันนี้เรามาทำตามคำขอของคอมเมนต์ คำขอก็คือต้มยำไก่เวอร์ชั่น
มาทำต้มยำไก่ให้ดู
น้ำข้น น้ำข้นหรือน้ำใส
น้ำใส
น้ำใสโอเควันนี้น้ำใส โอเคตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับพร้อมที่เราจะมาสับ ขาขิงก็ไม่รู้ขาแน่นอนเพราะมันคือขา เอ้ยเราจับมีด แรงน้อยมากมาก เอาให้ติด เนียนแบบ100% โอ้ย เอ้ยตอนนี้เราก็ทิ้ง ตอนนี้เราก็หั่นเสร็จแล้วอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ พามันไปพักที่ศาลาพักใจก่อนนะครับ
ร้อนค่ะ
เชื่อมันโอเคต่อไปก็ตะไคร้นะครับ โอเค ไม่รู้ที่จะไม่ยังมาใหม่
นั่งพัก
เชฟมืออ่อน โอเค มันเป็นซีกแบ่งใหญ่ โอเคต่อไปก็ เชฟมืออ่อน ไม่ใช่ดิเชฟมือใหม่ อันนี้ก็ผักชีฝรั่ง
สดตื้น
รู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป นี่ก็เป็นหอมแดงนะครับ มีไซส์มินิด้วย
ใช่ไม่นี่เหรอ
ใช่รอบนี้ผมจะเขียงเบาหน่อย อันนี้ผักชีว่าลืมไปอันนี้คือผักชี อันนี้ก็คือต้นหอมนะครับ เฮ้ย
เฮ้ย จุ๊บแมลงวันไม่ออก
นี่ไง ด้วยเป็นเขียง ผัก นี่ก็ผักชีนะครับ เครื่อง โอ้ยมันจะโดนกระเบื้องอีกแล้ว เดี๋ยวเวลาออกเสียงแล้ว
โอ้ โอ้
กระแทกเมื่อกี้ดีไม่ลกมือ
จิ้ว แล้วถึงจะมา
ก็คือใบมะกรูดนะครับ แป๊บนึงดึงมันออกมา
โอเค
แล้วก็แค่ดึงไอ้ตรงกลางออกนะครับ โอ้ย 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 ทิ้งหนึ่ง
วันนี้ปิด
นี่ก็มะนาวนะครับที่ทุกคนที่ขาดไม่ได้เหมือนกัน โอ้ขาดไม่ได้บอกครั้งแรกบอกว่าขาดไม่ได้
หาระวังนะ
ได้เลย เอ้ยโอเค
เม็ดมันคม แค่นี้
เพิ่มยัง
แล้วนี่เดี๋ยวมา
เฮ้ยไม่เป็นไร เฮ้ย นี่ฝนก็ตกแล้วนะครับตอนนี้ผมเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จแล้วผมไม่รู้ว่าผมจะทำทันหรือเปล่านะผมต้องรีบแล้วโอเคผมได้เวลาเปิดฝาหม้อแล้วครับ ผมว่าผมต้องได้ทำในบ้านแน่ๆเลย ไม่ก็กินไปพร้อมฝนอร่อย หนึ่งอย่างโป้ง
นี่ยัง ไม่ต้องกินไปพร้อมฝนถือร่มให้แล้ว
แล้วจากนั้นก็ไม่รู้ใส่อะไรบ้างใส่ไปให้หมดแหละโป้ง แล้วก็ต่อไปก็ไอ้นี่
ฝนมาแล้วจ้า
ใส่นะผมขอใส่เกลือนิดนึงครับเพื่อไอโอดีนอันนี้คือสาระนะครับใครถ้าว่าเราขาดไอโอดีนมากๆเราจะเป็นคอหอยพอกนะครับ ก็คือตอนนี้ฝนมันตกอย่างเมามันเลยต้อง
กางร่ม
ให้ผู้ช่วยมาโอเค ตอนนี้ฝนก็สงบไปแล้วนะผมจะมันเดือดแล้วผมจะทำการ ใส่เกลือ โอ้ยร้อน
นั่นแหละนั่นแหละยกเลย
มันไม่หนักนี่หว่าเราจะเก่งทำไมวะ
ค่อยๆเด้อเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ มันยังเม็ดอยู่เลยนะ
ใช้หมดเลยนะครับไก่น้อย ไก่ให้ถูกน้ำให้หมดเลยจมลงไปในน้ำให้มันจมไปเลยมันกันเพื่อมันยังไม่ตาย โอ้อุ้ย
น่าจะน่ากิน เป็นตาแสบเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้ยเกือบปลิว
เลือดทำไมมีเลือดด้วยเหรอ
ไม่ได้เลือดมันไม่สุกเราทำให้มันสุกเดี๋ยวมันก็ปลอดภัยแล้ว
ถ้ามันสุกแล้วกินได้ใช่ปะ
โอเคตอนนี้เราก็ใส่หมดแล้วเราก็ปิดฝาแล้วจากนั้นเราก็รอ วันนี้ต้มยำไก่ไม่ธรรมดาครับวันนี้ต้มยำไก่พร้อมใส่ลง นั่นนะครับไข่จุ้งไก่ยุ้ง
ไอ้กล้องอาจจะไม่เห็นนะ กล้องนี้ยังไม่เห็น
เดือดแล้วจบ
โอเคเรียบร้อย ขอบคุณฝนประทานมากๆเลยแล้วฝนจะตกอีกไหมเนี่ย
มันได้อะไรมาแล้วเนี่ย
ได้อะไร ได้อะไรนี่ผักชี
ผมก็จะทำการใส่มะเขือ <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ย มันทำเสียงแปลกๆเลยตอนนี้เราก็จะมาทำ ไม่เราไม่ได้ทำเราจะมาใส่มะเขือแล้ว ใส่หนึ่งช้อน แล้วก็อีกช้อนหนึ่งอย่าเพิ่งอย่างอื่นอย่าเพิ่งติด โอเค
ก็เดี๋ยวเราจะใส่สามตัวนี้นะคะ รอขอผ้า
ไม่ต้อง
ไม่ร้อนเหรอ
ตอนนี้ผมจะเป็นเด็กนักเรียนที่แบบอดทนน้อยมากหนังแล้ว
ผักชี ตัวหอม
ใส่ให้มันหมด ใส่ให้มันหมด ใส่ให้มันหมด
ร้อน แล้วก็ผักชีฝรั่ง
ต่อไปเราก็ทำตามขั้นตอนนะครับตอนนี้ผมต้องรีบเลย ยายหิวข้าวแล้ว
ยุงกัดอ่ะ
ชีครับเล็กน้อย นี่ครับเล็กน้อยของผม ต่อไปก็น้ำปลา ของตอนโต๊ะเอานี่ก็ได้
เราเป็นคนชิมใช่ไหม เราเป็นคนชิมใช่ไหม
ของช้อนโต๊ะใส่ไปเลย ไม่รู้สิพี่อาจจะเป็นคนชิมด้วยได้นะ
ได้ชิม
ต่อไปก็ มันเนวนะมันเนว มันจะ เดี๋ยวดูนะครับ เคล เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ทำการ บีบ
บีบได้ไหมนะ
โอเค โอ้ยมือ ถ้ามะนาวลงไปก็ไม่ต้องแปลกนะ แล้วก็อีกลูกหนึ่งไม่ใช่อีกลูก
อันนี้น้ำมะนาวเหรอ
ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ไม่ใช่อุปกรณ์นี่มันคือน้ำซุปนะครับ ผมจะชิม
ชิมด้วยสิ ชิมด้วยตักให้หน่อย
อย่าเพิ่งเยอะเดี๋ยวผมใส่นี่ครับเพิ่มความเค็ม เพิ่มไอโอดีน หลอดเบฟตี้
อาบน้ำ
โอเคตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับต้มยำไก่น้ำใสกลางสายรุ้งนะครับวันนี้ผมก็เสร็จแล้วต่อไปก็คือการชิมเสร็จก็เอาไปให้ยายจวบนะครับ
วันนี้เป็นวันที่ดีที่มีสายรุ้งและสายรุ้งก็หายไปอย่างเรียบร้อยไปอย่างเนียนๆ
และอย่าง ถ้าเราตักมันก็ร้อนมือ นี่ความฉลาดอยู่ที่ไหนความสำเร็จไม่อยู่ที่นั่น คำขวัญของผมนะครับทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้ ผมไม่งกหรอกครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีใครเคยเห็นแมลงวันดูดช้อนบ้างไหม
นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมือแรกของผมที่ในการทำการ
เสร็จแล้ว
ใช่เสร็จได้เอาตรงมือ โอเคไปชิมเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ทันชิมเลย
เราต้องชิมก่อน
โอ้ยร้อน มาลองให้สุด ร้อนโอเคตอนนี้เราก็ทำเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเราก็เอาไปให้คนในครอบครัวกินโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมใส่แมสไปไหนมาไหนด้วยโอเควันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
พูดด้วยความเร็วเหนือแสงจบ